เบื้องหลังนี่ต้องเป็นการเป็นงานจะได้บุญหลายค่ะ
เนี่ย ถ้าเสร็จแล้วบอกด้วยนะลูกนะ
เสียงสีเสียงพ่อ
แสงสีเสียง
แต่จังว่านั่นเดียวมันก็จังได้เต็มลูกสูบไปซั่นเด้ หาบ่ได้เรื่อง เบื้องหน้าเบื้องหลัง
นี่ก็ว่าธรรมชาติ นี่ดีนะเดี๋ยวนี้อากาศเย็นลูกพอกลางวันนี่จะเย็น
เอาไม่เล็กให้มันถือกันห้องไป
เขาปิดสถานที่ไปเลย มีสัญญาณไหมลูกมีสัญญาณไหม เต็มเป๊ะนะเอา พร้อมถ้าพร้อมแล้วก็บอกด้วยนะ พร้อมไหมเนาะ ทำภาษาพานนี่เขาเรียกว่า ถ้ำเต่า นี่เหมือนถ้ำเต่าจริงๆนะนี่ถ้ำเต่าเล็ก ถ้ำเต่าใหญ่อยู่ข้างบน นี่เต่าตัวเล็กอยู่นี่ ปีพ.ศ. 2551 ฟังให้ดีลูกนะปีพ.ศ. 2551 หลวงปู่ลงจากภาคเหนือแล้วมาจำพรรษาอยู่สถานที่จุดนี้ภูเม็ง ตอนนี้ ธรรมชาติเก่าๆนี่ถูกไฟเผาไปหมดแล้วลูกนี่ สมัยก่อนจะมีต้นไม้ใหญ่อะไรเต็มอยู่นี่นะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นป่ายาสูง ที่ว่าเป็นสถานที่ที่ร่มเย็น สงบงบเงียบที่สุดไม่มีใครมายุ่งตรงนี้นะ พวกพรานมาเขานั้นสมัยก่อนมีพรานที่เขาขึ้นทางด้านโน้นนะเขาไม่ได้ลงมาทางด้านนี้ทางด้านนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นสถานที่ที่สงบงบเงียบที่สุด ในปีพ.ศ. 2504ในปีพ.ศ. 2551นี่ปีพ.ศ. 2551 หลวงปู่ลงจะมาจากภาคเหนือกำลังที่จะ เดินขึ้นสู่ภาคเหนืออีก ก็เลยมาบวชลูกศิษย์ดังที่ปรารภในช่วงเช้าอยู่นิดหนึ่ง นั่นเพื่อต้องการ เข้าสู่ป่าและตายตามป่าตามเขารูปเดียวเพราะเราไม่คิดว่าจะออกมายุ่งกับทางโลกนะ แต่วันนี้ท่านพระอาจารย์ ที่เราครูอาจารย์บรรจง ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสารแดงหรือวัดรัตนเกษมท่านเลยขอโอกาสว่าให้จำพรรษาอยู่นี่แหละ ผมจะดีให้ผมดูแลท่านสักพรรษาเถอะว่าโอ้ยผมเป็นพระป่านี่ผมไม่สามารถที่จะอยู่กับครูบาอาจารย์ได้หรอกเพราะผมนี่เป็นนิสัยป่า อย่างนั้นก็ไปหาถ้ำข้างบนมีถ้ำข้างบนนะเรียกว่าถ้ำเต่าหรอกผมอนุญาตว่าอย่างนี้นะเมื่อท่านอนุญาตแล้วก็ปุ๊บปั๊บนี่มาหาดูนี่ก็ถ้ำเต่า ตอนนี้สามารถที่จะหลบฝนได้นะลูกนะ แล้วก็อยู่ข้างในตรงนี้สมัยก่อนลูกก็จะเอาไม้มาพาดตรงนั้นใส่ตรงนี้พอที่จะ พักและก็ตั้งทำจิตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระได้อย่างสบาย ทางนั้นก็ลูกเข้าสังกะสีมาต่อไปอีกเพื่อกันฝนสาดทางด้านหน้านะ นี่ตรงนี้นี่คือสถานที่จริงนะลูกนะแต่ว่าตอนนี้ให้เขาปิดอย่างนี้แหละ เพราะตั้งแต่หลวงปู่จากไปคงไม่มีใครเข้ามายุ่งหรอกนี่มองดูสถานที่นี่ ปีพ.ศ. 2551 ได้ยินว่าลูกศิษย์เขา มาอยู่ข้างบนนะมาอยู่ไม่กี่วันก็ลงไปเพราะเป็นสถานที่ที่ของพ่อแม่แม่ครูไม่อยากจะมาอยู่มานั่งมาทับอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มาจำพรรษาเมื่อปีพ.ศ. 2551 และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นดังที่ได้ปรารภไปช่วงเช้านิดหนึ่งนะเรื่องการที่ฝันไปเที่ยวนรกฝันไปเที่ยวสวรรค์แล้วก็ฝันเห็นสถานที่ มหามงคลวัดป่าห้วยดินจินคนบุญที่อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ทีนี้ก็จังหวัดขอนแก่นนี่เป็นเขตอำเภอมัญจาคีรีนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะโอ้ภาวนาดีมากนะไม่มีใครมายุ่งนี่ฉันเสร็จปั๊บก็นี่ขึ้นมาเลยนี่เนี่ยขึ้นมาเลยนี่ช่วงเช้าเดินมานี่ก็ ประมาณนี่กิโล3 กิโลกว่าได้ไหมประมาณนะ ประมาณ3 กิโลกว่าถึง4 กิโลประมาณนี้เราประมาณนะเดี๋ยวเวลาลงไปก็จะจับดูว่ามันเท่าไหร่กันแน่ถ้ามีสัญญาณก็จะจับได้อยู่ว่าระยะเวลาจากถ้ำนี้ไปจนถึงโน่น ที่ตีนภูหรือว่าวัดสารแดงวัดรัตนเกษมมันระยะทางเท่าไหร่ฉันเสร็จปั๊บก็ขึ้นมานั่นแหละโอ้มันมีความสุขดีนะไม่มีใครมายุ่ง ทั้งวันเขตนี้นะเป็นสถานที่สงบเงียบที่สุดและถ้ามีอะไรล่ะ ถ้ามีทางลงไปก็จะไปเห็นบ่อน้ำหลวงปู่ตรงนั้นนะที่หลวงปู่สงน้ำตลอดที่พวกไอ้นั่นไอ้พวก อะไรล่ะพวกเทวดาหรือพวกลูกเทพมาแอบดูเราสงน้ำเราเรียกเฟี้ยงก็หินใส่อยู่ด้วยนะ <laughs> ตรงไหนล่ะตรงนี้ละตรงนี้นะ อะไรงุ้มมาอยู่นั่นแล้วว่าเรากำลังสงน้ำอยู่พอดีอาทิไม่ได้ฝันเลยนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแต่เป็นเรื่องจริงแต่อย่าเชื่อนะและก็อย่าค้านฟังอย่างเดียวเข้าใจยังถ้าเชื่อเลยก็แสดงว่าพวกเราโง่ถ้าค้านเลยก็แสดงว่าพวกเราโง่แต่เป็นเรื่องจริงที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้พูดให้ฟังนี่วิสัยของพระป่านะวิสัยของพระบ้านก็จะมายุ่งนะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ไม่มีหรอกอย่างนี้ไม่มียังไงในธรรมในวินัยมีอยู่นั่นที่เราแสดงตามด้วยเหตุด้วยผลด้วยความบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดนะไม่ใช่ว่าเรานี่จะไปมาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆนะหลวงปู่เป็นพระป่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 หลวงปู่ไม่คิดที่จะออกสู่สังคมไม่คิดที่จะมีครูมีบาเพราะครูบาก็คือธรรมก็คือวินัยนั่นตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสนั้นเราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเช่นเจกเช่นหลวงปู่พวงสุขินกริโยอย่างนี้หลวงพ่อแม่ครูอาจารย์ก็หลายรูปและก็มาฝึกมาศึกษาหาความรู้เรื่องธรรมะกับหลวงปู่ถวิลสุจินโนนั่นที่เป็นอะไรล่ะที่ก็เรียกว่าเป็นผู้ช่วยองค์หลวงตาในช่วงที่องค์หลวงตาออกสงเคราะห์โลกที่ทำพระป่าช่วยชาตินี่เป็นสถานที่จริงนะลูกนะนี่เป็นขุนเขาเป็นโขดหินยาวเหยียดไปโน่นเมื่อกี้ก็เป็นโน่นไปโขดโน่นลงตามไปตามไปอันนี้ตัวนี้ พานหวด พานหวดพานโส แล้วก็พานหลวง ที่มาตรงนี้นะที่พามาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็พานหนูคู่หนูพาขึ้นมาเพราะว่าเห็นสถานที่นี้ในสมัยที่มหายาพวกนี้ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมหายาไปช่วยคน ยาในเขตนี้จะเป็นยาที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสมัยก่อนนี่หลวงปู่นั่งเขาเรียกว่าเดินมากจนขานี่มันพับไม่ได้นะนั่งทับส้นไม่ได้หลวงปู่มาหาอยู่ที่ถ้ำนี่แหละนี่ถ้ำนี้จึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะอ้าวพอมองไปมองมานี่ตะปูหลวงปู่ยังอยู่อ้าวใครมาถอนหน่อยนี่นี่จะลืมนี่เอ้ยใครมานี่เลยนี่นิดมองไปมองมานี่ตะปู พ่อยังอยู่เก็บไปให้ดีเท่ากับชีวิตนี่โอ้ยมองเห็นแล้วดิมองไปมองมานี่เห็นแล้วเจอแล้วอุ้ย นี่โอ้ไม่ใช่นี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 ่ถอนออกปึ๊บปั๊บนี่นั่นเน่นปึ๊บปั๊บได้ไหมอย่าหักนั่นเอาไปเดี๋ยวต้องมองดูอีกก่อน <laughs> เอามองไปมองมาเจอตะปูเมื่อ10 ปีหลังแล้ว เนี่ยตัวนี้ก็จะเพาะ เอากดลง เนี่ยที่ตรงเอาสายดึง นี่โอ้ยนี่อีกอันหนึ่งแล้วนี่สายกด นี่ตะปูโอ้ยออกก็ไม่ได้ว่ะพูดได้ว่าเฮ้ยนิด เห็นไหมอย่างดีเดี๋ยวไปรักษาไปที่วัดป่าพอดี นี่เนี่ยที่เราเอาดึงกดเราเนี่ยนะนี่ละ นี่ดึงสายจากนี่ดึงมานี่ แล้วก็มาผูกตรงนี้กดเราเนี่ยนะนี่พอที่จะนี่นิดนึงเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่ที่กดมันก็อยู่ติดหัวนี่แหละเข้าใจไหมตอนนี้ก็เป็นตัวเพิงเล็กๆตัวนี้ก็พอดีแล้วเราไม่ใช่ตัวสูงนี่นี่แหละเขาว่าเขานินทาว่าเราตัวเตี้ยๆว่าตัวเตี้ยๆมันก็เข้าป่าเข้าเขาได้ง่ายกว่าคนสูงนู่นแล้วว่านั่นแหละหลบซ้ายหลบขวาได้ไวกว่าคนสูงนั่นไม่ได้เกี่ยวกับเตี้ยมอดต้อหรืออะไรแต่ว่าใจมันไม่เตี้ยมันไม่ต่ำมันไม่ทรามนั่นคนขาวคนสูงนี่ใจมันต่ำมันทรามก็เต็มโลกเต็มสงสารเห็นไหมล่ะเห็นพระรุ่นหน้าตาดีเห็นพระมีรูปร่างหน้าตาสลัดสวยสดสวยก็งามก็เห็นไหมล่ะต้องปาราชิกเต็มอยู่นั่นเต็มโลกเต็มสงสารก็พิจารณาที่อ้าวนี่ออกไปทางด้านนั้นอ้าวจะออกไปไว้ลูกไป เดี๋ยวตรงนั้นมันคันนั่นแหละมันเป็นหนามไปนู่นแล้ว ไม่ต้องมามองหาหรอกเดี๋ยวเวลากลับก็มองหากันมันคงจะมีอะไรที่หลงเหลืออยู่หลายอย่างอยู่นะนี่วันนี้ไม่ได้มาเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้นะแต่จะมาเปิดสถานที่ ที่เป็นสถานที่มหามงคลที่หลวงปู่ฝันว่าได้ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์นั่นแหละที่ได้ปรารภตั้งเมื่อเช้านี้ให้ฟังนี่แหละ นี่ก็นั่งจำวัดนี่พระพุทธรูปองค์เล็กๆก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะ นี่ข้างหลังนี่แหละนี่จะเป็นที่นี้พอดีที่ตั้งพระพุทธรูปเรานะ สวดมนต์ปั๊บนี่ก็มาแล้วเสียงขึ้นมา เสียงขึ้นมาคงจะหลับคงจะนั่งหลับฝันใช่ไหมเรานี่นั่นนี่ใจนี่ชอบหลับ <laughs> ก็อย่างที่พูดให้ฟังนี่ใจชอบหลับนี่เป็นกันนะมือใหญ่เขาก็มาที่แต่ก็เสียงเนี่ยมือนี่ โอ้ใหญ่นะเต็มนี่นะ ช้ามากก็ไปนั่งได้นะ มันตรงนี้แป๊บพอดีนี่แล้วก็มือเรานี่แหละ พอก็มาปั๊บเอามือมาแตะหลังเราเราก็นั่งหลับอยู่ ฝัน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 ทีนี้ อาจารย์ว่านั้นผมอาราธนานิมนต์จะพาไปเที่ยวนรกไปเที่ยวสวรรค์ชั้นจาตุมไป ดูป่าหิมพานต์ว่าเดี๋ยวไปนานไหมล่ะไปนานไม่ได้นะเราเลยว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปนานแล้วมันจะเหมือนในพระสูตรนั่นไปกลับมานี่คนตายหมดแล้วว่าโอ้ยไม่หรอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวคือตามอายุตามเวลาของไอ้โลกมนุษย์ว่าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นไปอยู่นะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก็มองนาฬิกาขนาดฝันยังมองนาฬิกานะว่า3 ทุ่มไป3 ทุ่มนี่ก็พอดีละกำลังนั่งหลับอยู่เอาก็ไปก็ฝันนี่ละว่าปั๊บ ขึ้นไปนั่งเลยนะนั่งบนฝ่ามือนับนิ้วมือด้วยนิ้วมือมันใจนุ่มๆนะ1 2 3 4 5ก็นับอยู่ปั๊บไปแล้วมีแต่นี้นะไม่มีแขนนะมีแต่นี่มือนี่ เขาเรียกว่ามันเป็นยนต์หรือเป็นยนต์พวกกายทิพย์นี่ก็พูดนะมือก็พูดไป ว่าเราก็เคยได้ยินไหมอาลาดินกับยักษ์ใหญ่ในตะเกียงวิเศษเคยดูหนังตั้งแต่เป็นฆราวาส <laughs> ไม่ใช่ว่าติดหนังนะแต่เป็นฆราวาสเคยดูอาลาดินกับยักษ์ใหญ่ในตะเกียงวิเศษที่นะกับตะเกียงวิอาลาดินกับยักษ์ใหญ่ในตะเกียงวิเศษนะนั่นแหละไปด้วยมืออันนั้นไม่ไปทั้งตัวอันนี้ไปเฉพาะมือมือข้างเดียวนะก็นับนิ้วไปเรื่อย อาจารย์ว่าอย่างนี้ถึงแล้วว่าอย่างนี้นะ ถึงนี่ถึงไหนล่ะถึงไอ้ป่าหิมพานต์แล้วนั่นแหละเรื่องที่เราให้ฟังเมื่อเช้าที่นี่แหละนี่คือสถานที่จริงที่เข้ามาอาราธนานิมนต์ไปนั่นเลยก็เลยไปเที่ยวนรกที่เห็นแต่พวกพระเปรตพระผีจมอยู่ในนรกกับพวกอุบาสกอุบาสิกานี่เราพูดให้ฟังด้วยความสัตย์ความจริงนะนี่เรากล้าท้าได้เลยในสามนรกธาตุนี่นั่นไม่มีคำว่าพูดปดมดเท็จ ออกจากปากพระรูปนี้ เห็นไหมล่ะเราก็เรียนกันทุกคนนี่ท่านมหาก็เรียนกันอยู่นี่ ถ้ายังมุสาอยู่ไม่ใช่สมณะเลยเข้าใจยัง นั่นถ้าพระรูปใดยังมีมุสาอยู่ไม่ใช่สมณะ นั่นโกนหัวนมห่มผ้าเหลืองเฉยๆไม่ใช่สมณะไม่ใช่พระอย่างสมบูรณ์นั่นเป็นพวกอารัชชีเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนาเข้าใจยังนี่เป็นสถานที่จริงนะนี่เดี๋ยวพูดให้ฟังนี่ยังได้ขนลุกขนจันอยู่นี่เพราะ10 ปีนี่กลับมาสถานที่ที่เป็นมหามงคลที่เราได้ไปเที่ยว ไอ้เมืองนรกและก็ไปเที่ยวป่าหิมพานต์ที่เห็นต้นมักกะลีผลดังที่เล่าให้ฟังนั่นแหละเมื่อเช้านี้นั่นแหละนี่ก็สถานที่จริงแล้วก็ได้กลับไปเห็นสถานที่ที่เราสร้างบารมีตั้งแต่500 ล้านชาติจนถึง5 ล้านชาติภายหลังที่วัดป่าหัวลินจินคนบุญนี่แหละจนจำพรรษาจนถึงปัจจุบัน จะหนีหลายครั้งหนีไม่ได้ที่วัดป่าหัวลินจินคนบุญ นั่นเพราะเป็นสถานที่ที่เราสร้างบารมีมาตั้งแต่500